สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาอัปเดตปืนหน้าร้านกันนะคะ ซึ่งบรรยากาศอย่างนี้นะคะ ก็อยู่ที่ร้านปืนพินิจค่ะทุกคน ซึ่งโมก็หยิบปืนจากหน้าร้านนะคะกระบอกที่แบบดูน่าสนใจน่าสนใจนะคะ มาแนะนำให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ อยู่ใกล้ตัวก่อนเลยก็คือตรงนี้นะคะ เป็นพวก Kimber นะคะถ้าใครหาปืนไซส์ subcompact นะคะก็นี่เลยนะคะ Kimber Micro 9ราคานะคะ ตอนนี้ก็101,000นิดๆนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ Kimber เหมือนกัน อันนี้เป็นตัว full size นะคะ Rapid ตัวนี้เท่มากๆเลยทุกคน ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบแสนกลางๆนะคะ ไม่ถึง150,000นะทุกคนอันนี้ คือ Kimber 1911 ก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่น่าสนใจนะทุกคนก็คือยิงดีนะคะ คุณภาพนี่คือใช้ได้เลย ซึ่งก็เปรียบมวยกับพวกโคนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีโคเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโคเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าราคาเนี่ยขึ้นไปสูงมาก กระบอกนี้นะคะ Colt Commander 4 นิ้ว กระบอกนี้ราคา 200,000อ่ะ มีทอนนิดเดียวนะ คือต้องยอมรับแพงจริงเพราะว่ากระบอกนี้เนี่ยเป็นการประมูลมาจากอเมริกานะคะทุกคน เป็นโคเดิมๆนะคะ โคแท้แล้วก็ตอกทะเบียนปี 65สำหรับใครที่ยังเป็นสาวกโคนะคะ ก็มาดูได้แล้วก็เหลือแค่กระบอกเดียวเท่านั้นเลยตัวนี้ ถัดมาก็ยังเป็นโคเหมือนเดิมนะคะ โคในตำนานเลยก็คือ Colt Python ตัวนี้ก็ 4 นิ้วนะคะ เป็นโคที่ reproduction ออกมา ก็ยังเป็นปืนในดวงใจของใครหลาย ๆ คนนะกระบอกนี้ แล้วก็ที่หายากมากเลยอีกนะคะ ก็คือ Remington 870 แต่ว่านี้เป็นพานท้ายโจรสลัดทุกคน ถ้าใครยังหาอยู่เนี่ยก็มาดูกันได้นะคะ เพราะหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็หา Remington 870 อย่างที่รู้กันก็คือบริษัทมันล้มละลายไปแล้วเนาะ คือตอนนี้ไม่มีปืนใหม่ผลิตออกมาแล้ว กระบอกนี้นะคะก็เป็นการซื้อมาจากหน้าร้านที่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็เอาเข้ามาในไทย ราคาก็จะสูงกว่า 870 สมัยก่อน ก็คือต้องลบภาพเดิมๆว่า 870 สมัยก่อนเนี่ยราคาอาจจะอยู่ที่ประมาณ20,000 30,000นี้ อันนี้อาจจะแตะประมาณ 50,000 แล้วทุกคน แต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะ หายากจริง ก็หน้าร้านนะคะ จริงๆมีปืนหน้าร้านทั่วไปเนี่ยอีกหลายกระบอกเลยนะคะ ทั้งพวก CZ หรือว่าSig Sauer X5 พวกนี้นะก็มีหมดทุกคน แต่ว่าโมก็หยิบพวกที่แบบหายากๆเนาะแล้วก็แบบ มี value อ่ะ มีมูลค่า เออ อ่ะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือถ้าใครมาถามโมว่าถ้าเกิดไม่หา 870 ลูกซองปั๊มไม่ได้จะใช้อะไรแทน ส่วนใหญ่โมก็จะแนะนำนะคะ ตัว ไต้ฝุ่นอัลตร้าแมนตัวนี้ก็ยังพอมีอยู่นะทุกคน แล้วก็งบ budget ก็คือพอๆกับ 870 เมื่อก่อนเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 30,000 หลักอยู่ประมาณนี้ สอบถามได้นะคะ ก็สำหรับใครที่หาปืน 1911 นะคะ แบรนด์อเมริกา ถ้าเกิดตอนนี้สู้ราคาโค้ไม่ไหวนะคะ เพราะว่ามันแพงมากเลยเนาะ ก็อาจจะมาดูเนี่ยพวก Kimber พวกนี้นะคะ ซึ่ง Kimber เนี่ยตอนนี้ ถ้าให้วัดกันอะสำหรับโมนะ โมมองว่างาน Kimber เนี่ยทำ fitting อะไรพวกนี้ดีกว่าโคที่ผลิตออกมาช่วงหลังๆเลย ต้องยอมรับจริงๆนะคะ แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งสำหรับ 1911 ก็ แนะนำก็คือพวกบูนะคะ แล้วก็อีกกระบอกหนึ่งนะคะ ปืนเทพเลยทุกคน Ruger 5.7 อันนี้หลายๆท่านนะคะ บอกว่าให้คุณโมมารีวิวให้ชมหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะคะ จะทำรีวิวให้ชม แต่ว่ากระสุนก็หายากมากๆเลยทุกคน กระบอกนี้ก็อยู่ที่ประมาณแสนไม่เกิน110,000นะคะอันนี้ ลูกปืนเทพทุกคน แล้วก็ อันนี้โมก็เพิ่งซื้อไปนะคะสำหรับ Ruger LCP2 อันนี้ก็พกซ่อนเรียบเนียนมากๆ กระบอกนี้ก็โมใช้งานเองจริงๆนะคะ ถ้าใครมองหาปืนพกซ่อนนะคะ ไว้ให้แบบสุภาพสตรีหรือว่าคุณภรรยาคุณแฟนเนี่ยก็ตัวนี้เหมือนกันคุม recoil ได้ง่ายนะคะ โมใช้เอง โอเคค่ะ ก็มีหลากหลายนะทุกคนก็อัปเดตให้ชมกันนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยมีปืนอะไรหน้าร้านกันบ้างนะคะ ยังไงก็ติดต่อมาทางร้านปืนพินิจได้เลย หรือว่าจะสอบถามมาทางโมให้โมแนะนำก็ได้ว่าปืนกระบอกไหนดีนะคะ อยากมีปืนกระบอก1กระบอก2กระบอก3เนาะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ